หมงจ้า channel สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเรื่องราวของเครื่องรางของขลังรวมไปถึงเรื่องแปลกประหลาดลึกลับและตำนานอาถรรพ์ต่างๆก็มาติดตามกันนะครับว่าในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอต่อท่านผู้ชม และถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
องค์การมหาปัทมึน องค์การมหาปัทมึนนับว่าเป็นวิทยาคมสำคัญบทหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เพราะมีการใช้มากันตั้งแต่สมัยครั้งอดีตกาลโดยพบว่ามีการใช้ในการปลุกตนในคงกระพันชาตรี ใช้ปลุกเสกเครื่องรางต่างๆได้สารพัดรวมไปถึงปลุกเสกน้ำมันงาและอักขระเลขยันต์ต่างๆให้มีอานุภาพทางคงกระพันต่อศาสตราวุธทั้งปวง โดยในบ้านต้นขององค์การมหาปัทมึนนั้นมักนิยมขึ้นต้นด้วย โอมนะโมพุทธายะกูจะโยนตัวขึ้นบนไม้ไร่ก็หักแหลก จากนั้นก็จะอัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและหัวใจต่างๆมาประจุในเนื้อหาของพระคาถาและในบทสุดท้ายจะเป็นการไล่อาการสามสิบสองให้มีอานุภาพเป็นคงกระพันเกสาโลมานาขาทันตาซึ่งก็นับว่าเป็น อุบายอันชาญฉลาดของโบราณอาจารย์ท่านที่ท่านต้องการสอนให้คนเราพิจารณาอาการสามสิบสองในร่างกายของคนเรา ทั้งภายนอกและภายในจนจิตเกิดสำรวมเป็นสมาธิและเกิดผลพลอยได้ติดตามมานั่นเองครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม